สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนย้อนปมร้าวส้มเช้งเอ่ยปากหลังไม่คุยตุ๊กกี้นานร่วมปีต้องบอกเลยเป็นอีกคู่สองสาวที่เคยแท็กทีมสร้างเสียงหัวเราะมาจากรายการชิงร้อยมายาวนานหลายทศวรรษจนกระทั่งสาวตุ๊กกี้ได้ออกมาจากรายการไปทำรายการอื่นจนกระทั่งครั้งหนึ่งถึงแม้ว่าจะเคยร่วมงานกันคนหมู่มากย่อมมีปัญหากันบ้างโดยครั้งหนึ่งก็มีข่าวคราวว่าส้มเช้งตุ๊กกี้มีปัญหากันจนไม่คุยกันนานเป็นปีๆก่อนที่ทั้งสองสาวจะออกมาเปิดใจถึงสาเหตุดังกล่าวโดยตุ๊กกี้เล่าว่าก็เคยงอนกันค่ะเรื่องเล็กๆน้อยๆค่ะพี่เป็นคนที่ไม่เก็บไว้ข้ามคืนงอนแล้วก็แป๊บเดียวจบเพราะพี่อยู่กันแบบครอบครัวพี่หม่ำก็เคยสอนเรามาตลอดแต่เราเป็นคนที่คุยกันเราไม่ได้เป็นคนที่ทำให้เป็นเรื่องใหญ่นะเป็นเรื่องเล็กๆค่ะพอคุยกันขอโทษแล้วก็จบค่ะไม่งั้นจะทำงานต่อไปได้ยังไงล่ะถูกไหมเราก็โตๆกันหมดแล้วค่ะเราเจอกันทุกวันคุยกันทุกวันพี่เป็นรุ่นเล็กๆพี่เขารุ่นใหญ่นั่งกินข้าวก็กินเฉพาะในกลุ่มกินเสร็จพี่ก็ไปของพี่เรื่องคุยน่ะคนละเรื่องนะของพี่เขาเป็นผู้ใหญ่อีกทั้งมาถูกถามว่ายังสามารถร่วมงานกันได้ไหมหลังเกิดเรื่องทำให้กระทบความสัมพันธ์จนสนิทสนมน้อยลงไหมตุ๊กกี้ตอบว่าไม่กระทบค่ะเราไม่ได้ทะเลาะกันเราแค่งอนกันค่ะเราคุยกันรู้เรื่องโตแล้วเราเคารพเขาเป็นรุ่นพี่พี่มาจากพนักงานมาก่อนนะพี่เคยใส่เสื้อผ้าให้เขามาก่อนไม่ใช่ว่าพอดังแล้วจะเป็นอีกแบบเพราะฉะนั้นทุกวันนี้ชื่อเสียงที่มีมันก็แค่หัวโขนพี่ก็ยังเป็นรุ่นน้องพี่เขาเป็นคนที่มาก่อนเราก็ต้องเคารพค่ะส่วนทางด้านส้มเช้งเองก็ได้ออกมาพูดคุยถึงปมประเด็นดังกล่าวไว้ว่าตอนนี้ไม่มีปัญหากันเลยไม่เจอตุ๊กกี้มาร่วมปีแล้วพี่เข้าวงการครั้งแรกเพราะพี่เป็นตลกพี่เป็นพิธีกรพี่มองว่ามันคือหัวโขนเราจะไม่สนใจว่าเป็นรุ่นใหม่ไฟแรงอย่างตุ๊กกี้เขาเป็นรุ่นน้องอายุน้อยกว่ามากๆด้วยซ้ำเพราะพี่รู้จักตั้งแต่เขาเป็นคอสตูมจนเขาเข้ามาเล่นชิงร้อยจนมีชื่อเสียงฉะนั้นจะไปทะเลาะหรือเกาเหลามันคนละเรื่องเลยเราเป็นรุ่นแม่แล้วจะไปทะเลาะกับรุ่นน้องได้ยังไงพี่เข้าวงการมา10 กว่าปีพี่ไม่เคยทะเลาะกับใครค่ะซึ่งปัจจุบันทั้งคู่ก็ไม่ค่อยได้ร่วมงานกันสักเท่าไหร่เพราะสาวตุ๊กกี้ก็ได้ออกจากชิงร้อยไปแล้วท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก thainewsroom.info ขอบคุณครับ